ไก่อะไรวะเนี่ยแม่งไม่กรอบเลยเฮ้ยเฮ้ยกูต้องออกไปสั่งใหม่ซะแล้ว
เฮ้ยไอ้อ้วนนี่วะ
เจ๊ทำไมไก่ไม่กรอบเลยทอดยังไงให้มันไม่กรอบเนี่ยฮะผมมาซื้อเสียเงินนะเว้ย
ไอ้อ้วนนี่มึงกูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่ากินเข้าใจไหมไอ้บ้าของมันไม่ดี มึงกินอ้วนๆอยู่แล้วมึงกินทำไม
กูซื้อไก่เฉยๆนะ
มึงกินทำไม มึงกินทำไมมันไม่ใช่ของดีมึงกินทำไมไอ้ฮะ
โอ้ยอะไรวะกูก็อยากกิน
ก็มันไม่ใช่ของดีมึงเข้าใจไหม มึงต้องเลิกกินได้แล้ว
อะไรวะกูกินไก่กูไม่ได้ไง ฮะกูซื้อเองนะเว้ย
มึง
ของกูนะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาเลยไอ้เจ๊เสื้อเขียวแม่งแดกไก่อีกแล้ว
ดึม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 
มึงต้องโดนกูนี่ กูบอกแล้วมึงอย่าเตะไก่เข้าใจไหม
ข้ามัน
เอ้ยทุกคนดังเลยว่ะเฮ้ย
โอ้ใช่ใช่ครับ
พี่พี่แบงค์ใช่ไหมเนี่ยโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แบงค์ใช่ไหมพี่แบงค์
อ๋อใช่ใช่
โอ้โหผมจำพี่ได้พี่พี่คือพี่แบงค์เนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่เออนี่อ๋อนี่คุณคุณ
พี่หล่อมาก
เออ
โอ้โห
ใช่
มันเป็นไผอะไรครับ
สุดยอดเลยพี่หล่อโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันนะเดี๋ยวเราเจอกัน
เดี๋ยว
มันผู้ใดเดี๋ยวนี้เจ้ามายุ่งกับเขาเดี๋ยวนี้เขาจะไปย่างเล่นนะเขาจะมายุ่งกับเขา
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวผมจะไปช้อปปิ้งก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
เฮ้ยไอ้อ้วนแม่งมาร้านโดนัทอีกแล้วกูบอกมึงแล้วว่าอย่ากินโดนัทเฮ้ยมันไม่เชื่อ
โดนัทของกูโดนัทของกู
นี่แม่งบอกแล้วมึงจะกินไอ้อ้วนคอ
ไอ้อย่างเดี๋ยวดิมึงไม่จะกูเดี๋ยวนี้
มึงเลิกกินได้แล้วได้ไหมนี่โดนัทเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพมึงเข้าใจไหม
กูจะกินโดนัทของกูไม่ได้หรือไง
มึงเข้าใจใช่ไหมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ
ก็กูซื้ออ่ะกูอยากกินน่ะทำไมอ่ะ
มึงต้องไปเล่นกล้ามไปฮ่าไม่ใช่มากินโดนัท มึงเข้าใจใช่ไหม
ทำไมมึงต้องมาห้ามกูด้วยวะ
แม่ง ยิงแม่งเลยหายอ้วนเลยฮอ
มึงเข้าใจกูบ้างเด้ว่ากูอยากกินโดนัทนะเฮ้ยมึงก็ต้องเข้าใจกูบ้าง แม่งโคตรเซ็งเลยกูซื้อทีไรมาเตะกูทิ้งตลอดเลยห่าเนี่ย ว้ายมีความสุขเว้ย มีความสุขเว้ยไอ้ดำไม่อยู่
เฮ้ยไอ้อ้วนแม่งเอาอีกแล้ว
มึงกินต่อหน้าต่อตากู
เอ้ยไอ้พากูบอกว่าให้มึงไปออกกำลังกายทำไมมึงต้องมากินโดนัทตรงนี้มึงแอบมากินอีกแล้วไอ้อ้วนมึงไม่เข้าใจกูเลยใช่ไหม
ก็กูอยากไปเล่นกล้ามให้มึงอยู่ไง
กูต้องการให้มึงไปออกเล่นกล้ามไม่ใช่มาเล่น
ก็กูก็ไปแล้วไง
โดนัทตรงนี้มึงดูพุง
แล้วมึงไม่เข้าใจกูเหรอว่า
มึงเข้าใจไหมว่าพุงมึงมันไม่ มันไม่ดีต่อสุขภาพมึงฟังกูบ้างไอ้อ้วนเลย
อะไร
เอ้ยมึงต้องเข้าใจกูบ้าง กูขุนมึงมาตั้งนาน
กูก็อยากจะกินของกูบ้างกูก็อยากจะมีเวลาบ้างอ่ะ ไม่เข้าใจเหรอวะ